ไอ้ก้าวไกลในเวลานี้นี่นะเน่าเป็นเหี้ยเลยนะทั้งเละทั้งเน่า ไอ้พิการลิ้นชิบหายเนี่ยนะ ไอ้พิธานที่พิการเปล่าแล้วก็ทืบเมียเข้าห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย แล้วเมียมันก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหดาราดังสุดชีวิตมันเมียมันคือดาราปลายแถว เรื่องเหี้ยเหี้ยมันทำไว้เยอะ พ่อมึงตายพ่อมึงก็นึกว่ามึงเก่ง คนจีนเขามีวาลีประโยคนึงเขาบอกแปะซี่เกียร์ถิวเก้า พ่อตายหาอะไรลูกมันเก่งก็นี่ไงเก่ง กกตยังไม่รับรองแม่งบอกว่ามันเป็นนายก มึงเป็นนายกก็เพราะแบบนี้ไงมึงบ้าหนักไงมึงไปคุยทุกที่เป็นนายกจัดจัดรายการเสร็จคนนี้เป็นคอรมอ เอ็ม โอ ยู ไอ้ Memorandum of Understanding มา มีทั้งหมดสามร้อยสิบสามเสียง แล้วสวมึงไม่เห็นสวบางคนมันทนไม่ได้มันออกมาพูดว่ากูไม่เลือกให้มึงไงกูไม่เลือกกูไม่เลือกมึงเป็นนายก จบไหมมึงทำยังไงก็ไม่ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกมันไกลเกินเอื้อมอ่ะ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียก far fetch ไม่ใช่มึง far fuck ไอ้สัตว์ ไอ้พิการ ลิ้นชิบหายมึง far fuck มึงไปไม่ถึงหรอก พอประกาศยุทธศาสตร์ชาติออกมายี่สิบปีตูปั๊บเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เขาลงนามเนี่ย เขาลงนามวันที่สิบหกเนี่ยสิบหก สิบเจ็ด พฤษภาคม ยี่สิบเอ็ดพระราชกิจจานุลงมาพระราชกิจจานุเบกษาลงมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามมึงบอกมึงจะก่อม็อบเขาเริ่มก่อนเลยเขาเขาดักหน้ามึง อำนาจเหนือเหนือฟ้า หลังจากนั้นนี่ มีคนเอาเรื่องเอ่อดรอานนท์มาคุยเรื่อง prerogative ซึ่งผมพูดมาสองปีเลย ที่อาจารย์คณินบุญสุวรรณว่าเรื่องอำนาจแห่งฟ้าไงถึงจุดจุดหนึ่งไม่พูดกันไปรู้เรื่องก็ต้องให้ฟ้าตัดสิน คือ prerogative เนี่ย โยนกลับมาให้ฝ่ายรัฐบาล ทุกประเทศในโลกเป็นอย่างนี้หมด ระบบที่ปกครองด้วยมหากษัตริย์ patriarchy patriarchy เป็นอย่างนี้หมด